จักตอกครับ <laughs> อันนี้ต้องมีความชำนาญพอสมควรนะครับเนาะ
อืมให้ก็บ่ได้ให้ได้บ่ได้กี่วัน
ครับทำอันนี้ฉีกไปเลยเนาะ
อืม
อันนี้เราเราต้องตักจักเอาสองเส้นนะครับเลย
อืม
เอาเอาผิวมันเส้นเอาเติมมันเส้นเดียวอะกะ
เอ้ไอ้กะแยกไอ้กะ
ครับ มันเป็นการที่ลืบเอาเนาะ
ตัดเอากะตัดได้กะ
ต่อต่อเอาผมได้ครับต่อเอายาวที่สองศอกอะ
ต่อจากหกอะกะ
ครับ
หกซอกอะสองหกซอกสองอันก็ต่ออัน ถ้าจะอ่าน ที่สองซอกมันสานยาก
อ๋อ
ยาวแล้วก็แล้วก็
ก็
ไม้มันก่อน ปลายมันจะอันเก้ามันน้อยปลายมันใหญ่
ครับอ๋อ
ไม้มันจะแข็ง มันจะสานยาก
ครับ ฮะ เออเขาจริงเปิ้ลจะเอาไปทำรีสอร์ทใจเยอะเหมือนกันนะเป็นสิบกว่าหลังวะนะฮะ ครับราคาเท่าไรก็ได้ไม่ได้เปิ้ลไม่ได้ซีเรียสไง
แต่มันต้องต่อกัน
<laughs> ฮะ ฮะ
อันนั้นที่เขาสานนะหกศอกนะ
ครับมันมันยาวยาวหกศอกไง
มันยาวอยู่มันเป็นส้ม น่ะ
ครับ
มันเป็นสิบสองศอกอ่ะ
อันนี้จ้างโดนเคยเคยโดนโดนผิวบาดมือนี่
ก็ โดนจนชิ้นแล้วกะ
อ่ะ
<laughs>
<laughs>
โดนจนชิ้นแล้ว
อืม อันนี้ก็เอามากกเอาเนาะ
อืมเขาเอามามาคกสองตอน
ครับ
กินพืชเหมือนกันอ่ะ ช่วยเขาไปได้
ว่างๆเนาะ
อืม แง่แง่มาตอนนี้
อันนี้จักเป็นเล่มเลยจักในช่วยกันนี่
รีบกันช่วยเขาไปกัน
ฮะ อ๋อ
ว่างแล้วว่างเขาก็มาช่วยเขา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 เนี่ยในการ
อืม
งานปิดมาตอนนี้ละ จะมาได้สักสองเรื่องนี้
<laughs> อันนี้เป็นวิธีการตักตอกเนาะ ตักตอกที่ว่าเอามาสาน ทำเป็น สานเสื่อเนาะ
ป่า
ครับ
อะไรเอา
ครับ ทำเป็นสาปลาสาน นี่ ถ้าไม่ใช่เซียนอย่าทำนะครับ ผมว่าโดนเท้าแน่ๆเลย <laughs> ถ้าพระถ้าถ้าถ้าเป็นไม้อย่างอื่นนี่มัน
มาได้
แบบยากเนาะ
มัน มันตามมันจะแข็ง
ครับ
ไม้อย่างอื่นนะ
ครับ
นี่ก็ไม้
อืม
คือไม้ตัวเนี้ย
ครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นไผ่เฮียอย่างเดียวนี่มันจะทำงานได้ง่ายเนาะ
อย่างอันแบบที่มีไอ้เจ้าของที่รีสอร์ทก็
ครับ
ที่มันเป็นสีทองอ่ะ
ครับ
อันนั้นก็บ่ได้นะ
อ๋อกะ
อืมมันแข็ง
อ๋อ
ข้อมันแข็ง
ครับ
ที่ว่าไผ่สีทองน่ะ
ครับ
ไม่เหี้ยสีทองอ่ะ
อ๋อได้แต่ไผ่ไผ่ไผ่เฮียเขียวอย่างเดียวอ่ะ
อืมเหี้ยเขียวอย่างนี้
อืม
สีทองที่อยู่แต่หมู่บ้านที่ มอมอน่ะ
ครับ
งานนั้นมันได้ นี่จันนะจันสองมัน
จานที่สอง